เมื่อ หลักการศาสนาสอนให้เรานั้นมีหลักความเชื่อ โดยยึดอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็จะรู้ว่า ไม่มีใครจะบิดเบือนประวัติศาสตร์หลักการศาสนาอิสลามได้ หากเรามีจิตยึดเหนี่ยวที่ถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นในสาระประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็น สาระประเด็นที่มาเติมเต็มในคราวก่อนที่เรานั้นได้พูดถึง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้ตั้งหัวข้ออัชชิรกูตอริอุนอัลัลบะชะรียะห์ การตั้งภาคีถือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ หลังจากที่มนุษย์นั้น ได้เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อีหม่านต่ออัลลอฮฺได้ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านได้กล่าวว่าวะฟะฮิมนามิมมาตะกัดดะมะอันนัชชิรกะนอูนมินัลอินฮิรอฟอันจาดะตินฮักกิวัลฟิตเราะห์ วะอันนะฮูลัยซันอัศลุกะมาซะอะมะมันซะอะมะ ลินอะดิลละติตตาลียะห์ หากเรารู้ ถึงประเด็นที่เรานั้นได้นำเสนอในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะพบว่าการตั้งภาคีถือเป็นชนิดหนึ่ง ในการ บิดเบือน หรือในการหันเหของมนุษย์ ออกจากสัจธรรมที่ถูกต้อง ออกจากธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ดังนั้น เราจะไม่เชื่อว่าการตั้งภาคีถือเป็น เขาเรียกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่มนุษย์คนแรก เราจะต้องเชื่อว่าการตั้งภาคีนั้นถือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่หลังจากที่ไม่มีการตั้งภาคีมาก่อนในยุคแรก ในยุคของนบีอาดัม ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะมาพูดถึงเราจะมาตอบบรรดาผู้ที่กล่าวอ้างบรรดาผู้ที่บิดเบือนบรรดาผู้ที่อะไร พยายามลบล้างประวัติศาสตร์อันบริสุทธิ์ ด้วยกับหลักฐานมากมายประการที่หนึ่ง ละกัดกานะตินบะชะรียะตุนอูลา เอาซุรริยะตุอาดัมอะลัยฮิสสลามอันเมาลูดะอะลัลฟิตเราะห์ การกำเนิด มนุษย์ในยุคแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หรือลูกหลานของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม พวกเขาเหล่านั้นถือกำเนิด หรือว่าถูก ประคบประหงมถูกดูแลถูกสั่งสอน ให้อยู่บนความบริสุทธิ์ หมายถึงว่าให้อยู่บนการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อีมานต่ออัลลอฮ์ให้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ ด้วยกับศาสนาอิสลาม